เป็นคอร์ส meeting นะครับ เล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่นะครับ
ก็คงจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อหาเกี่ยวกับสื่อแล้วก็เครื่องมือของอาจารย์นกครับที่เตรียมมาแล้วก็คลิปนี้อาจารย์นกมาด้วยนะ
โอ
ครับผ้ม
พรุ่งนี้อาจารย์ใหญ่มาด้วยนะครับ
ครับผม
โอ้โหรีพัฒรีพัฒมาก่อนเลยนะครับ
รีพัฒน์ขยันครับ ครับรีพัฒน์ขยันครับ
เอาเอาจริง ๆ พี่มามาถึงแต่กี่โมงวันนี้เอาเป็นไงบ้างครับ
ก็ยังขายไม่ได้เหมือนเดิมครับผม
ไม่ไม่ไม่คนที่อยู่ในห้องแอร์ก็ ก็สบายนะครับ เราอยู่ข้างนอกนะครับ เราก็ร้อนนะครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่นาหนองกลางนะครับ เรามา meeting กันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ ที่ สถานที่จัดงานนะครับ เรามาถึงตรงช่วงประมาณสักสามโมงสี่โมงนะครับ ตอนนี้นี่ครับบรรยากาศนะครับ รอบนอกตอนกลางตอนกลางคืนนะครับ เราก็ยังยังมองไม่เห็นอะไรนะครับ ทีนี้เป็นคอร์สนะครับ เป็นคอร์ส meeting นะครับ เล็กๆนะครับ ไม่ใหญ่นะครับ เป็นรวมของพี่น้อง ร้านมือถือนะครับ ก็ถือว่าได้ว่า ทั่วประเทศเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ งานของเราจะเริ่มพรุ่งนี้นะครับ วันที่สิบนะครับ ก็จะมีในส่วนของมีความรู้นะครับ อบรมมีความรู้บ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวที่สอนซ่อมมือถือลอกจอนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเจอกับผู้จัดงานนะครับ เดี๋ยวเราสัมภาษณ์ผู้จัดงานนิดนึงนะครับอ่าผู้จัดงานครับ
ครับ
อ่านี่ครับอ่าพรุ่งนี้เป็นงานอะไรนะครับ
สวัสดีครับ เป็นงาน meeting ครับ เป็นงาน meeting ครับ เป็นงาน
ครับผม อ่า
แบบว่าเอาเพื่อนช่างมา มา มานั่งแลกเปลี่ยนกันครับแลกเปลี่ยนความรู้ก็จะมีอาจารย์สายมือถือมาแนะนำนะครับ
อ๋อ ครับ แล้วก็พรุ่งนี้งานคาดว่าจะเริ่มกี่โมงครับ
สักประมาณเก้าโมงครับเก้าโมง
อ๋อมีมีอะไรบ้างครับที่จะให้ความรู้เราตอนกลางวัน
ก็จะมีกลางวันก็จะมีแนะนำเรื่องพวกเงินผ่อนครับ แล้วก็
อ๋อ
ฮาร์ดแวร์ครับ ฮาร์ดแวร์พวกซ่อมบอร์ดซ่อมอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เดี๋ยวพวกจอพวกอะไรด้วยครับ
ครับแล้วแล้วตอนกลางคืนล่ะครับพี่ตอนกลางคืนมีอะไรบ้างครับ
กลางคืนจะเป็น meeting ครับ ก็จะมีนักดนตรีมี
อ๋อ
คล้ายๆว่าปาร์ตี้กันกิน อาหารรับประทานอาหารด้วยกันครับ ครับประมาณนั้นครับ
อ๋อ ฝากฝากถึงพี่น้องที่จะเดินทางมาพรุ่งนี้หน่อยครับ
ก็ฝากพี่น้องชาวมือถือนะครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ พรุ่งนี้เจอกันครับ
อ๋อได้เจอกันแน่นอนใช่ไหมครับ
นะครับ ครับผม สวัสดีครับ
ครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันอีกทีนะครับ
ครับครับ
เราเจออาจารย์อีกหนึ่งท่านนะครับพรุ่งนี้จะขึ้นสอนนะครับ อาจารย์ครับอ่าขออนุญาต สอบถามงานพรุ่งนี้หน่อยครับ เป็นยังไงบ้างครับแล้วอาจารย์อ่าพรุ่งนี้มีอะไรมาให้กับลูกศิษย์บ้างครับ
ก็คงจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อหาเกี่ยวกับสื่อแล้วก็เครื่องมือของอาจารย์นกครับที่เตรียมมาแล้วก็คลิปนี้อาจารย์นกมาด้วยนะ
โอ
ครับผ้ม
พรุ่งนี้อาจารย์ใหญ่มาด้วยนะครับ
ครับผม
ของอาจารย์มี มีอะไรให้กับลูกศิษย์บ้างครับพรุ่งนี้
ก็คงจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของเนื้อหาที่พี่ๆต้องการแหละแล้วผมก็เตรียมมาหมดทุกอย่างเลยก็เดี๋ยวมาซาวดูที่ว่าพรุ่งนี้เราอยากเรียนเรื่องอะไรกัน
ครับ
แล้วก็เป็น main หลักก็คือเรื่องของสื่อวันคลิกของอาจารย์นกแล้วก็เครื่องมือ เอส เอ็ม บี ซี เราหาตัวช็อตกัน
อ๋อครับ
ครับ
อันนี้ผมเห็นผมเห็นอาจารย์มีมีแบตเตอรี่มาด้วยนะครับ เห็นเห็นแวบๆเลยมีแบตเตอรี่มาด้วยนะครับ ของอาจารย์เป็นแบตเตอรี่อะไรครับ
ของ ของโนวาครับแบตเตอรี่แบรนด์ใหม่แล้วก็เดี๋ยวจะมา present ให้ให้พี่ๆได้ดูว่าพรุ่งนี้ เป็นแบตเตอรี่ตัวนี้เป็นมาจากไหนแล้วก็คุณภาพเป็นแบบไหนพรุ่งนี้ว่ากัน
อ๋อพรุ่งนี้เจอกันนะครับกับแบรนด์แบตเตอัรี่ใหม่นะครับ
ครับผมคร บ
อาจารย์ครับ
ผมครับฝากด้วยครับฝากด้วยครับ
ครับ อันนี้ อาจารย์สวัสดีครับ อันนี้เราเจออาจารย์นะครับเพิ่งจะลง เพิ่งจะลงคอมานะครับ
ทำไมอาจารย์หนุ่มกว่าเดิม
อ่า
อาจารย์ทำไมหนุ่มกว่าเดิม
บอกเมียทำเสริมสวยเป็นพิเศษ
อ่านี่เราเจออาจารย์นะครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้เจอกันในคอร์สนะครับพรุ่งนี้นะครับ
แท้ครับของแท้
The next day.
เดี๋ยวนี้ไม่ได้เดี๋ยวนี้รีพัฒขยัน
โอ้โหรีพัทรีพัทมาก่อนเลยนะครับ
ครับรีพัฒขยันครับ
เอาเอาจริง ๆ พี่มามาถึงแต่กี่โมงวันนี้เอา
อ่าแปดโมงกว่าครับ
<laughs> นี่นะครับ นี่นี่นี่ทีมงานคุณภาพเรานะครับ หนึ่งมาถึงกี่โมง
พี่กวาดอยู่ไหนครับ
ผมออกห้าทุ่มถึงเพิ่งถึงเมื่อกี้
ถึงถึงเมื่อกี้ด้วย
ไม่นอนเลย
นี่ครับ อันนี้ไม่หลับไม่นอนเป็นพ่องานนะครับ อ่า
ยังไม่ได้นอนเลยครับ
ยังไม่นอนเลยนะครับ
ยังไม่นอนนะครับคิดถึงพี่นัทนอนไม่หลับ
คิดถึงพี่นัทด้วยนะครับนอนไม่หลับ สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับ
เป็นไงครับ ตั้งแต่เช้ามา
ได้แล้วได้แล้วได้สองออเดอร์แล้ว
โอ้โหได้สองออเดอร์นะครับ
ได้สองออเดอร์แล้ว
นี่ได้สองออเดอร์แล้วนะครับ สวัสดีครับ อ่านี่ พี เอส Group นี่มางาน อ่าเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับ
ครั้งที่ สิบแปดครับผม
เป็นไงบ้างครับ
ก็ยังขายไม่ได้เหมือนเดิมครับผม
ไม่ <laughs> ไม่ไม่แล้ว พี เอส Group อะไรมาขายบ้างครับ
วันนี้เอาอ่า iPhone เบอร์สองมาขายครับ
อ๋อมือสองนะครับ
iPhone นะครับเป็นแท้นอกเบอร์สองขายครับ แต่ว่าวันนี้จะเป็นงานงานกล่องครับจะมีสองแบบ จะมีแบบกล่องแล้วก็แบบขวดครับผม
อ๋อ อ้วน
ครับ
มึงมาขายอะไรเนี่ย
วันนี้มาขายฝันครับผม วันนี้มาขายโทรศัพท์ครับ
มึงมาหลอกขาย
มาหลอกขายครับผมต้องมาหลอกขายนอกๆครับ
เออ มึงนี่เหี้ยมาก
เพราะว่าในพื้นที่เข้าไม่ได้นะครับ ต้องมาออกนอกพื้นที่ครับ
เออ แล้วกูเห็นมึงคุยกับเฮียฉอยเนี่ยมึงหลอกขายเฮียฉอยเหรอ
หลอกขายครับ หลอกขายเฮียฉอยครับเฮียฉอยก็ตกหลุมพรางไปแล้ว จำนวนหนึ่งครับผม
<laughs> เออนี่อยู่ที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่อำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ครับผม
อ๋อ
อยู่ที่คาเฟ่ที่ดีที่สุดในอำเภอครับ
โย่ แล้วมีโครงการจะไปไหนอีกไหมเนี่ย
โครงการน่าจะไปวัดหลวงพ่ออะไรพี่
วัดเหนือ
วัดเหนือที่ดังเรื่องหุ่นพยนต์แล้วที่ขาดไม่ได้ต้องไป วัดอำเภอลาดบัวขาววัดหลวงปู่ลีตานังกะโลครับผม
เออ
พระอริยสงฆ์สายหลวงปู่มั่นครับ
เออ
ที่ยังมีชีวิตอยู่
มาไกลนะเนี่ย
มาไกลครับ
มาจากไหน
มาจากอุดรธานีครับผม
แล้วนี่กินข้าวกี่รอบแล้ว
สองรอบครับผม
โอ้โห
เสียเงินรอบหนึ่งกินฟรีรอบหนึ่งครับ
โอ้
ถ้ารู้งี้รอรอดีกว่า
เออรอกินฟรี
รอกินฟรีดีกว่าครับ จะได้ไม่ต้องเสียเงิน ขาดแต่ว่าบอกเจ้าภาพว่าขาดขาดน้ำพริกกะปิ
เออ
ขาดน้ำพริกกะปิ
เอาแล้วไม่ไม่เอาน้ำพริกอยู่ข้างๆของในฮอกินน่ะ
เสียตังค์ครับ
อ๋อน้ำพริกในฮอเสียตังค์ก็เลยไม่กิน
เสีย ไม่กินครับเสียตังค์
เออจริงๆบอกในฮอก็ได้บอกว่าขอชิมฟรีหน่อย
ขอชิม ในหอไม่ในหอไม่อยู่ครับ ไม่เฝ้าร้านครับ
รอบเช้าก็ผ่านไปแล้วนะครับ รอบเช้าเป็น ของอาจารย์นกกับอาจารย์จีนะครับ อันนี้เราอยู่รอบบ่ายนะครับ รอบบ่ายก็จะมีในส่วนของ อ่าเดี๋ยวผมจะพาแอบดูนะครับของอาจารย์ต้อมกำลังจะ ขึ้นนะครับกำลังจะขึ้นในส่วนของพวก Android นะครับการปลดล็อกการจำนำอะไรอย่างเงี้ยครับการนำไปคลาวอะไรเงี้ยแล้วก็มีในส่วนของช่วงบ่ายเมื่อกี้นะครับมีของอาจารย์ทิวนะครับในเทคนิคการลอกจอผ่านไปแล้วนะครับเทคนิคการลอกจอผ่านไปแล้วนะครับ ทีนี้ช่วงบ่ายก็อากาศก็จะร้อนๆนิดนึงเพราะว่าเรารองานตอน ตอนเย็นนะครับคนที่อยู่ในห้องแอร์ก็ ก็สบายนะครับเราอยู่ข้างนอกนะครับ เราก็ร้อนนะครับ ร้อนมากนะครับตอนนี้นะครับก็ ข้างนอกก็มีหลายบูธนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะ เข้างานช่วงเย็นนะครับเดี๋ยวผมจะพา ทุกคนมาดูนะครับบรรยากาศงานช่วงเย็นของวันนี้นะครับหลังจากที่เรา อบรมช่วงเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวเราผมพามาดูงานนะครับ งานวันนี้ก็
ว่าสี่สิบยังแจ๋ว
สนุกสนานกันนะครับ ราบรื่นไปด้วยดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ อ่าช่วงตอนกลางวันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตอนกลางคืนนะครับ ตอนกลางวันเราก็ได้ความรู้ ตอนกลางคืนเราก็ได้สนุกสนานนะครับ แล้วส่วน ต่อ อี พี หน้าต่อไปเราจะไปนัดเจอกันที่ไหน แล้วไปพาไปพบกับอะไร หรือไปทำอะไรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับกับณัฐเจอ Channel นะครับ
เอ้ยพี่มานั้น